สวัสดีจ้าพี่น้อง ทักทายจากฝั่งโอไฮโอจ้า เริ่มต้นคลิปด้วยควันกบทิพย์แบบนี้บ่แม่นหยังเด้อจ้าพี่น้อง สิพาพี่น้องย่างปีกไก่จ้า ทางอเมริกาตอนนี้ก็วันเสาร์ประมาณ 5 โมงแลงกว่านะจ้า ดังไฟก่อไฟเลยจ้า คนที่จะโชว์ฝีมือมื้อนี้ก็คือพ่อบ้านเฮาเองจ้าพี่น้อง พ่อบ้านเฮาก็ขี้อายนะจ้า บ่ประสงค์ออกหน้านะจ้า บ่ประสงค์ออกหน้ากล้อง แต่ว่าสิเฮ็ดให้เบิ่งจ้า อันนี้ก็ย่างไก่ ไก่เอือบเกลือธรรมดานี่จ้าพี่น้อง โดยขั้นตอนแรกที่เอาปีกไก่ลงนะจ้า ก็หันทางปีกมันออกก่อนจ้าพี่น้อง อันนี้ 4 นาทีผ่านไปแล้วก็เปิดจ้า เปิดมาแล้วก็กลับด้านนะจ้า ตอนแรกๆ นี่พ่อบ้านเพิ่นสิบ่มักกินปีกไก่แบบนี้ปานใดเนาะจ้า เพิ่นว่ากระดูกมันหลายจ้า แต่ว่าพอได้ชิมรสชาติปีกไก่ย่างบ้านเฮานะจ้า ติดใจจ้า พอกลับมาแล้วก็จัดการเลย ปีกนี่ปิ้งดู๋ที่สุดละช่วงนี้ เอาไปเอามานี่พ่อบ้านนี่กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในการย่างปีกไก่ไปเลยจ้าพี่น้อง สิกลายเป็นว่าควบคุมอุณหภูมิ แล้วก็มีเวลาในการจับนำว่าพลิกด้านนี้จักนาที ด้านนี้จักนาทีจ้าพี่น้อง แต่ว่ามันก็ได้ผลของลาวอยู่เด้ล่ะ ปิ้งออกมาแล้วก็แบบเหลืองสวยงามแซ่บเลยจ้าพี่น้อง บ่แห้งนำจ้า ตอนนี้เพิ่นก็เลยว่าอยากแบ่งปันจ้าว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดจ้า มันจั่งสวยงาม มันสุกทั่วถึงบ่แห้งนำจ้าพี่น้อง มาถึงขั้นตอนนี้แล้วก็พลิกด้านที่มันเป็นปลายปีกเข้าไปนะจ้า เข้าไปหาไฟจ้าพี่น้อง จากนั้นก็ปิดฝาถิ่มไว้อีก 4 นาทีจ้า ระหว่างที่พ่อบ้านย่างไก่ข้างนอก เฮาก็มานึ่งข้าวนะจ้า เตรียมบักหุ่งไว้ตำจ้าพี่น้อง ของกินกับแกล้มนะจ้า จากนั้นเฮาก็ออกไปติดตามผลงานอีกจ้า อันนี้พ่อบ้านก็สิพลิกอีกจ้า พลิกหน้าพลิกหลังพลิกไปจั่งซี้ล่ะจ้า ยามปิดฝาก็ปิดรอบละ 4 นาทีจ้าพี่น้อง เพื่อมันสิได้บ่ไหม้นะจ้า เพราะว่าตรงช่วงปลายปีกนี่มันไหม้เร็วแฮงนะจ้า ถ้าเกิดว่าปิดฝาถิ่มไว้โดนๆ จ้าพี่น้อง ในระหว่างช่วงที่ปิดฝานะจ้า ก็ตรงรูระบายอากาศนะจ้า ก็สิเห็นมันเป็นควันๆ ขึ้นมาแหน่จักหน่อยจ้า มันบ่ได้ไหม้เลยจ้า มันกำลังแบบย่างอยู่จ้า ช่วงระหว่างที่รอให้ครบ 4 นาทีนี้ เฮาก็เช็คอุณหภูมินะจ้า อุณหภูมิที่ควบคุมก็คืออยู่ช่วงระหว่าง 350 องศาฟาเรนไฮต์นะจ้า หรือว่า 175 องศาเซลเซียสบ้านเฮาจ้า สาเหตุของการเปิดปิดฝาดูๆ นี่เป็นการควบคุมอุณหภูมิอย่างหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง เพื่อที่ให้มันบ่ร้อนจนเกินไปนะจ้า มันสิได้บ่ไหม้ก่อนสุกจ้า ถึงช่วงนี้แล้วก็สุกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ถ้าเกิดว่าผู้ใดมักกินแบบสีบ่เข้มๆ ปานใด แบบสุกพอดีนี่ นุ่มๆ แหน่จักหน่อยนี่ สามารถกินได้เลยจ้า แต่ว่าทางบ้านนี่เฮารู้สึกว่าพวกเฮาสิมักกินแบบเหลืองๆ แหน่จักหน่อยนะจ้า เนื้อหนังกรอบๆ แหน่จักหน่อยจ้า แล้วก็เลยสิปิดฝาต่อไปจ้าพี่น้อง หลังจากช่วงนี้ไปนี่ก็ถ้าเกิดว่าผู้ใดมักแบบเหลืองๆก็ไฟมันสิเริ่มอ่อนแล้วนะจ๊ะพี่น้อง เฮาก็พลิกๆไปเรื่อยๆจ้ะ จนกระทั่งเฮาพอใจนะจ๊ะ แต่ว่านี่พ่อบ้านเพิ่นก็สิเอาย่างๆไปเรื่อยๆจ้ะ เพราะว่าถ้าแม่บ้านตำบักหุ่งอยู่จ้ะข้างใน ถึงช่วงนี้แล้วก็คือตำบักหุ่งแล้วนี่ก็สามารถเสิร์ฟได้เลยจ้ะพี่น้อง การย่างของกินต่างๆช่วงวันหยุดนี่ถือว่าเป็นช่วงเวลาครอบครัวของบ้านเฮานะจ๊ะพี่น้อง โดยเฉพาะช่วงฤดูร้อนแบบนี้นะจ๊ะ อากาศดีๆยามบ่ายๆแบบนี้ก็หาแนวมาย่างกินกันจ้ะ โดยบ้านเฮาส่วนมากแล้ววันเสาร์วันอาทิตย์ถ้าเกิดว่าสิย่างหยังกินนี่หลักๆก็คืออาหารไทยอาหารอีสานบ้านเฮาเลยจ้ะพี่น้อง นี่เป็นจั่งใดจ้ะ สีสันสวยงามบ่ นี่ตรงปลายมันก็บ่ไหม้นำจ้ะ กำลังพอดีเลย การย่างไก่แบบนี้ควบคุมอุณหภูมิกับจับเวลาแบบนี้นะจ๊ะ มันสิเฮ็ดให้ไก่เฮาแบบกรอบนอกนุ่มในจ้ะพี่น้อง บ่ไหม้นำจ้ะ การย่างปีกไก่แบบควบคุมอุณหภูมิกับการจับเวลาแบบนี้นี่ สิเฮ็ดให้เนื้อไก่เฮานุ่มบ่ไหม้นะจ๊ะ แล้วข้างในก็นึกว่าบ่ติดกระดูกจ้ะพี่น้อง เนื้อนี่หลุดออกมาเลยจ้ะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับการย่างปีกไก่ของคุณพ่อบ้านเฮาเองจ้ะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าผู้ใดพอมีเวลานี่ลองเฮ็ดตามเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง รับรองว่าบ่ผิดหวังแน่นอนจ้ะ สำหรับการย่างแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง โดยใช้เวลารวมประมาณ 20 นาทีโดยประมาณจ้ะ แบบบ่เร่งรีบนะจ๊ะ ตอนนี้ตำบักหุ่งข้างในเฮาเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เวลามาเอาปีกไก่ใส่จานเด้อจ้ะพี่น้อง เตรียมเสิร์ฟจ้ะ นี่เป็นจั่งใดจ้าพี่น้อง สีสันสวยงามบ่ นี่คุณพ่อบ้านเฮาภูมิใจนำเสนอแฮงเด้อจ้า ปิ้งปีกไก่เขยอุบลจ้าพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้า เป็นจั่งใดจ้าพี่น้อง ไก่ย่างเขยอุบล เป็นตากินบ่ ปีกไก่ย่างเขยอุบลกับส้มตำสาวอุบลเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า มากินนำกัน ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้าที่คอยติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า